รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยได้ร่วมมา รักสมัคคี ไทยนิรักสงบ แต่นิโลกไม่ขาดเอกราชจะมีให้ใครคงขี ตลอดเลือดทุกหยาดเป็นชาติ เฉลิมเอกไทยทวีไทยโย
สวัสดีครับ ผมนายตากพงษ์เลิศล้ำนะครับผมตัวแทนนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เราได้มาทำกิจกรรมเอามือสามัคคีนะครับผมที่แปลงครัวเรือนนะครับผมหมู่แปดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของแปลงกันนะครับผมอ่าครับสวัสดีครับ ครับผมอาช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนางมาลีเรืองเดชบ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลบางกระทุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก
อามีความรู้สึกยังไงครับกับกิจกรรมเอามื้อสามัคคีในวันนี้ครับ
ดีก็มีความรู้สึกดีๆที่เด็กๆมาเต็มใจช่วยกันที่ก็มีความรู้สึกก็ดีแหละดีใจพวกน้องนาเนี่ยเต็มใจมาช่วยกันหลาย
อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ
ก็เดี๋ยวจะมาเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกผักจะใช้พื้นที่บนนี้ให้มีประโยชน์ชุมชนที่จะมาเยี่ยมชมจะพยายามทำให้ดีที่สุดของความรู้สึกของเจ้าของจะให้เป็นสิ่งเรียนรู้ของเด็กๆรุ่นหลังชุมชนในหมู่บ้านแล้วขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกที่มอบโครงการดีๆให้กับเกษตรกรขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าดิฉันชื่อยุพากลิ่นหอมนะคะ เป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีของ แปลงในพื้นที่ของอำเภอบางกระทุ่มนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่แปลงของคุณพ่อวิจิตรแล้วก็คุณพี่ธนัดดานะคะ
ครับ
อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่าในแปลงพื้นที่สามไร่ที่เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ได้ปลูกต้นไม้อะไรบ้างอะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะต้นไม้ที่อยู่ในโครงการโคกหนองนาโมเดลก็คือจะมีพืชอยู่ห้าระดับนะคะ ก็คือสูงกลางต่ำเตี้ยแล้วก็เลี่ยดินก็ส่วนเป็นแปลงที่เหลือก็จะลงนาข้าวนะคะ
แล้วอนาคตข้างหน้าวางแผนไว้ว่ายังไงบ้างในพื้นที่
พอจากที่เราปลูกพืชไปแล้วเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เหลือเนี่ยที่เหลือจากทำโครงการเนี่ยก็คงจะต่อยอดจะเป็นที่อยู่อาศัยสวนด้านหลังทั้งหมดเลย เป็นธนาคารน้ำให้กับนาสองแปลงนี้นะคะ ก็คือเป็นที่เก็บน้ำของเรานะ
แล้วพอได้เข้าร่วมโครงการนี้รู้สึกว่ามันมันได้ใช้ประโยชน์กับพื้นที่ได้เต็มที่ไหม
การใช้ประโยชน์ของของโคกหนองนาที่ตัดสินใจร่วมโครงการก็คือหนึ่งคือเราต้องการที่เก็บน้ำเพราะว่าทำนาสมัยเนี้ยคือจะเปิดน้ำลงนาใครไม่ได้เราก็จะดึงน้ำทั้งหมดที่อยู่ในนาของเรามากักเก็บไว้แล้วก็จะนำไปใช้หน้าแล้งแล้วก็เอามาใช้กับพืชผลที่เราปลูกไว้บนโคกหนองนาของเราค่ะ
ก็ความรู้สึกนะผมก็ขอขอบคุณทางพัฒนาชุมชนนะครับอย่างมากเลยนะครับ ที่ผมจะได้รับนี้ก็คาดว่าจะดีกว่าทำนาอย่างแต่ก่อนนะครับ แหล่งอะไรเรียนรู้ด้วย
แหล่งเรียนรู้ของชุมชนเราอ่า
ครับครับแถวๆเนี้ยนะครับในบริเวณ อำเภอเนี่ยนะครับเขาก็จะมาดูงานกัน
อืม
คงจะต่อยอดก็คือการได้นำเอาแบบ ขี้วัวหรือว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยมาใช้ในโคกหนองนาของเรานะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะทำข้าวปลูกขายนะคะคือเราก็ไม่อยากจะลดต้นทุนในการผลิตก็คือเราจะเอาแปลงของเราเนี่ยเป็นแปลงสาธิตเกี่ยวกับการผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะโดยที่เราจะหาความต้องการของตลาดแล้วก็จะโยงใยแล้วก็จะถามกับสมาชิกของเราว่าต้องการข้าวพันธุ์อะไรแล้วเราก็จะนำแปลงของเราตรงเนี้ยนะคะเป็นแปลงสาธิตให้กับทุกคนเข้ามาดูงานแปลงโคกหนองนาโมเดลเนี่ยถึงว่าจะมีพื้นที่ในการทำนาน้อยลงก็จริงนะคะแต่ว่าในเนื้อที่ที่เราแบ่งแบ่งมาทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยคือพื้นที่จริงๆมันสิบไร่แต่แต๊กอะเข้าร่วมโครงการพัฒนาชุมชนเนี่ยแค่สามไร่นะคะแล้วก็เราก็จะต่อยอดไปอีกเจ็ดไร่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ได้รับผลประโยชน์จากสามแปลงที่เราตัดสินใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะต่อยอดไปถึงอีกเจ็ดไร่นะคะที่ว่าจะทำโครงการเกี่ยวกับ การทำเมล็ดพันธุ์ข้าวขายนะคะก็คือจะได้รับผลประโยชน์จากโคกหนองนานี้เต็มๆนะคะ
ยังไงก็กรมการพัฒนาชุมชนนะคะก็ขอบคุณลุงตุ๋ยกับพี่แต๊กมากๆเลยนะคะ
ครับครับครับ
ที่เข้าร่วมโครงการนี้เพราะว่าจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการโคกหนองนาโมเดลซึ่งเป็นโครงการที่น้อมนำแนวพระราชดำริของรัชกาลที่เก้านะคะมาดูแลครัวเรือนของเราแล้วก็
ครับ
เผื่อแผ่ไปถึงชุมชนของเรานะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือสร้างความสุขให้กับครอบครัวเราแล้วก็คนในชุมชนยังไงทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็จะขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าเอ่อการเข้าร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ได้ความร่วมมือจากผู้นำชุมชน แล้วก็พวกผู้นำอชแล้วก็น้องๆที่ว่าร่วมโครงการ ได้มาร่วมมือกันทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยพี่ว่าโอเคเลยค่ะ
ครับผมครับ
ดีมากเลยแล้วก็งานได้เห็นเป็นชิ้นงานแล้วก็ มันได้รูปธรรมขึ้น
ครับผมครับ
แล้วก็ได้ความร่วมมือได้ความสามัคคีมาแล้วเขาก็จะเห็นผลงานเราต่อไป
ครับผมครับแล้วก็สำหรับโครงการโคกหนองนาโมเดลที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างครับเห็นแล้วเอ่อพื้นที่เห็น
ดีค่ะดีค่ะ อย่างนี้คือว่ามีทั้งต้นไม้เอ่ยมีน้ำมีบ้านมีข้าวอย่างนี้เลยอ่ะ
อืมครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับเอ่อการเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้เนาะครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมนายสมานเนียมเกิดอยู่บ้านเลขที่ สิบหกทับสี่หมู่หนึ่งอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านไม่เทียบนะครับซึ่งปัจจุบันก็ได้เข้าไปทำหน้าที่เป็นนักพัฒนาพื้นที่ของพัฒนาชุมชนตำบลบางกระทุ่มซึ่งรับผิดชอบดูแลโคกหนองนาโมเดลจำนวนห้าแปลงนะครับหกทั้งแปลงแปลงสิบห้าไร่นะครับซึ่งผมเองที่เข้ามาทำงานตรงนี้เนื่องจากมีประสบการณ์ในการทำการเกษตรมาพอสมควรโดยเฉพาะเป็นปราชญ์ชาวบ้านก็เคยออกไปให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์การทำปุ๋ยหมักนะครับการทำฮอร์โมนไข่พวกอะไรเงี้ยก็เคยเป็นออกเป็นวิทยากรตามชุมชนมาโดยตลอดพอมีโครงการนี้ก็เลยอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมเพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับผมเองเนี่ยรักมากเลยนะครับโครงการพระราชดำริของเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งที่บ้านผมก็ได้ทำประสบความสำเร็จซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาก็ได้เข้าประกวดระดับจังหวัดก็ได้ที่หนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรมการพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกและอำเภอบางกระทุ่มที่ผลักดันงบประมาณเข้ามาสู่ตำบลบางกระทุ่มให้เกษตรกรได้มีโอกาสนะครับทำโครงการนี้และผมเองก็มั่นใจว่าทั้งหกแปลงนี้นะครับมีความตั้งใจที่อยากจะทำมาก่อนแล้วเมื่อรู้ว่ามีโครงการนี้เข้ามาก็รับนโยบายก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับขอบคุณครับ